สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้ว อันนี้เป็นเกม อะไรเอ่ย <laughs> ไม่รู้ น่าจะเป็นเดินตีธรรมดาเนาะ มาดูกันว่าเราสามารถทำความสะอาดสถานที่แห่งนี้ได้ไหม กินเหม็นสาบมาจากไหนกัน โอ้ ใช่แล้ว ผู้ไม่มีวันตายที่ถูกสาป อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะสอนเดินปกติ งานนี้ก็ฟัง โอ้ skill พุ่ง โอ้ มาแล้ว นี่ กระโดด โอ้โห กระโดดฟันเท่มาก มาก ชอบท่ากระโดดฟันสุด เออ นี่ อันนี้พุ่งไม่มีอะไร โอ้ เปลี่ยนตัวละครได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวยิงไกลเนาะ ปัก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  โอ้โห เท่จัด ปึ๊บ โอ้โห หลบหลบ ปึ๊บ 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 ตึกตึกตึก อ่าฮะ ผมเล่นเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยแหละ ผมชอบ ปึ๊บ มาเลยครับ โห มีท่าคอมโบด้วย นี่ ท่ายิงตลอดทาง ปึ๊บ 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 ท่าใหม่เหรอ ปึ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ ท่าใหม่ ท่าใหม่ ฮึบ ปึ๊บ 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 ปุ้ง ปึ๊บ ยิง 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 อ่า มาดิ เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาดิ เออ ยิงไม่หยุดครับ กับสาวน้อยพราวเสน่ห์ นักแม่นปืนสุดเท่ อ่า level up อืม แล้วตัวผู้หญิงเราไม่เห็น up เลย ไม่สน เออ เดี๋ยวตัวนี้ up แล้ว แอดลี่เหรอ ชื่อแอดลี่เนาะ พุ่งไปข้างหน้า ยิงกระสุน combo ก็โหดดี ต่อสู้กันได้เลยครับ เปลี่ยนร่าง อืมตอนเปลี่ยนร่างเท่ด้วย อืม นอกกระโดดได้ตอนที่เหรอ ปุ้ง เฮ้ย อะไร ได้รับของด้วย โอเค อืม มีท่าใหม่มาครับ คืออะไรอ่ะ ปุ้ง คืออะไรอ่ะ คือท่าใช้ skill เหรอ เออน่าจะใช้ท่า skill เนาะแล้วแบบ ปุ๊บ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 ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม หลบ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 ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ พุ่งเข้ามาแทนติหลบ อืม ปึ๊บหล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 บพุ่งดิครับ คุณพี่ก็ไม่พุ่งเลย อืมอืม ยิงอันติ ยิงอันติดิครับเออ เออคุณพี่ก็ยิงหน่อย เองแบบ แบบคือเวลากดยิงอยู่บางทีมันก็กดปุ่มปุ่มอื่นไม่ได้เลยนะ คือตอนเนี้ยฝนมันตกไม่รู้ว่าเสียง เสียงเกมไม่เสียง เสียงฝนนั้นมันจะเข้ามาไหม เสียงเกมประมาณนี้แหละ ผมกลัวมันดังไปเสียงเกม เปลี่ยนฮีโร่ได้ด้วยอ่า ปึ๊บนี่ ลองไปดูร้านค้าเพื่อมีอะไร ครับผมได้เงินห้าหมื่นก็ก็โอเคนะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรด้วย อ่าภารกิจผ่านก็รับทั้งหมดเลย ผมคิดว่ามันน่าจะมี skin ขายอยู่ไหม เราขอสวมใส่เหรออ่าทำแหละอัพก่อนอัปเกรดอีกก็ไม่มีอะไร เออเพราะเห็นเราได้ตังค์มานี่เอามาอัพเลยนะ ทีนี้ก็มาร้านค้าไหม ร้านค้า ดูวีโอ ครับพวกดูวีโอทั่วไป กาชาดีกว่า ฟรีก่อนเลย โอ้ จะได้ตัวนี้อ่ะ จะได้เป็นสาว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 ๆครบแล้ว โอ้ตัวอื่นไม่อยากได้แล้วว่าตัวนี้มาก็ได้ ไป เผื่อเราอาจจะได้ก็ได้ โอ้ ตัวอะไรเอ่ย อาวุธ ก็ ก็ดีมั้ง เดี๋ยวเมื่อกี้มันกาชาอุปกรณ์ไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไร ปึ๊บ เป็นเกาะ นี่จะเป็นพวกกาชาอุปกรณ์รูนอะไรพวกนี้เนาะ ไม่สำคัญเท่าไหร่ อืม ไม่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 สำคัญ ต้องมาดูที่ฮีโร่มากกว่า นี่แหละสำคัญเลย เอ็ดลี่ โอ้โห พยายาม อ๋อ พยายามคือลอง ลองเล่น โอ้ทำไม skill มันเยอะจังเลยอะ โอ้โห คือแบบของเราแบบตัวละครไม่มี skill เลย อ๋อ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  คือตัวละครที่เราเล่นนี่แบบ skill น้อยนึง ไม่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 เป็นไร โอ้จอมเวท โอ้ โอ้โหมีตัวอยากเล่นเยอะมาก ทักษะเออ อัปเกรดอย่างรวดเร็ว เกรดได้แค่นั้นนะ นี่อยากเล่นลองอยากลองดูจอมเวท คือเรามาลองเล่นเลยลองลองเล่นเนี่ยแหละ คือเราไม่มีโอกาสได้เล่นตัวโหดๆหรอกนี่ด่างอย่างนี้เลย ปึ๊บมาลองเจอหน่อยครับ ไม่เจอมอนเลยเหรอ มาแล้วมอนปึ๊บ นี่คือการตีธรรมดานะฮะ โคตรโหด โคตรโหดโคตรเท่ดูดิ โหโคตรชอบชอบตอนควงคาถามาก คืออะไรปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปัง โคตรแรง ถ้าไม่ตาย ปิ้ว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 ยิงลำแสงนะฮะ ยิงอะไรครับโอ้โหเลเซอร์โอ้โห โคตรแรง เท่เกิน ชิวครับ บอสก็มันมาเหรอ ดูท่านี้ครับปุ้ง ร่วงหมดอะ ไหนบอส ไหนบอสอะ อันนี้บอสหรือเปล่าอะ มันบานแปลกๆอะ ปึ๊บ ปังเข้าให้ อยากเจอบอสแล้วตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ไหนบอสอะครับ อืมเฮ้ยมันเป็นเราตีช้า ปึ๊บปึ๊บนี่ ยิงจิ้ว ผ่านด่านแล้วยังไม่ได้กดอันตีเลย โอ้โหตาย จะกดลองอันตียังไม่ได้ลองเลยอ่ะ มันโหดเกินเฮ้ยด้านฟ้าร่มชมพู ทำไมรอบนี้เป็นสีชมพูอ่ะ ดูดิ โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห โหดเกิน แต่มี skin ให้เล่นด้วยโคตรแจ๋ว ซึ่งถามว่าดู skin ยังไงคือไม่รู้เหมือนกัน นี่เลย นี่นะ คือมันมีให้ลอง skin ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือแบบมาเล่นอีกทีก็มี skin แล้วอะลองเล่นดูครับฟึบฟึบ โอ้โหอันนี้เป็น assassin สุดเท่ฟุบปับภาพโอเค ฟุบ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 อ๋อ อ่าพุ่งแบบปกติ ไม่มีอะไร พุ่นอ่านี่ก็เป็นพุ่นโจมตีเนาะ นี่ล่ะโอ้โหปลากระดาวกายข้างหลัง จึ๊บพุ่งแทนปกติ มันตีล่ะ โอ้โห ก็เท่ เท่เกินครับ ก็ก็ก็รู้เลยว่า ตัวมันเท่ขนาดไหน เดี๋ยวลองเล่นตัวเราไหม ตัวละครเราที่แบบ skill มันน้อยนึง คือคือมันมันอัพอย่างอื่นไม่ได้เลย โอเคอย่างรวดเร็วโอเค ก็ได้แค่นี้แหละ ก็ก็มีแค่นั้น ก็เกมก็ควรมีประมาณนี้เนาะก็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 ให้ดูประมาณนี้แหละ ตัวละครก็ ก็น่าสนใจ นี่เป็นตัวนี้ ใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นได้เนาะ เกมไม่ยาก เออ ก็น่าสนุกดี แต่ผม ไม่มีตังค์เติมตัวอื่นเลย เลยไม่ค่อยสนุกด้วย เฮ้ย สกินเหรอ โอ้ เหมือนเจมจะแจกของนะ ไหนดูที่ไอ้ฟักทองอยู่ไหน เครื่องแต่งกายนี่ไง โอ้ เป็น skin ใส่หัวแฮะ เดี๋ยวเลิกการสวมใส่ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้เนาะ อ๋อ มันจะมีเฉพาะตัวละคร แล้วประเด็นคือร้านค้ามันมีขายอะไรแบบนั้นไหม เครื่องแต่งกาย ก่อนไปคือแบบผมขอสักหน่อย ดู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 ท่าเราต้องเติมเนาะ มีมีแบบไม่ใช้เงินไหม ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ เหตุการณ์อ๋ออันนี้คือ คือนั่นแหละ มันเป็นด่าน โอเค ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เสียดาย